ไปตาลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
จะไปตาลุง
หลิงหลิงคนน่าฮักมาแล้ว
มากมาแน่
ลิงขี้มูก
ขี่บก
ลิงเป็นหวัด
นี่คือบาท
<laughs> มื้อนี้น้องลิงกะ
แม่แม่
กลางเว็นนี่สิไคๆแหน่พี่น้องคิงนี่กะหุ่มอยู่แต่เป็นกลางคืนตกกลางคืนแล้วคิงร้อนไข้ขึ้นกลางเว็นนี่นางก็ร่าเริงนางก็เล่นอยู่
ลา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 ช้างอันช้างอัน
ยายายา
ลาช้างอันนะ
เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูนี่เป็นน้ำมูกไหลจนแตกนี่น้ำมูกขาด น้ำมูกขาดไหลจนแตก ซบแตก ซบให้แตก ซบลิง
แม่
ซบลิงแตกบ่
ชักตา
ลอยเป็นอะไรมื้อนี้ลอยปวดหัวอยู่มื้อนี้
ปวดหัว
ปวดหัว ในซบแตกคนขี้ซบแตกเอ้ยคนขี้ซบแตกเอ้ย น้ำมูกขาดหลาย
ปากช้างอันเนี่ย
ลิงเฮ็ดหยังลิง
เสียงไง
จ้า
เสียงมาจะ
แม่จะแค่นี้
มา
ฮะ
ไผ
จ๊ะเอ๊ะ
แน่
เศร้าแล้วบ่ไข่น่ะ
ยังกินยากำลังสิกินยา
เอาติดให้แน่
โดย
โอ้จะไม่นอนเย็น เอารถน้องหัวมาแหละน้องหลิงบอก
เอามันทางดีได้
อ้าวเขาหูเขาขึ้นของเขาแล้ว
ถ้า เอาเจ้าสิไปไส เจ้าต้องมีเบอร์เจ้าต้องถามเจซี
เนาะเราได้บ่จ้ะ
แล้วเจ้าต้อง
อ้ามาแล่นทางนี้เนาะ
แม่นเจ้าต้องถามเจซีว่ามีเบอร์รถใช้ทางอันน้องบัวบ่เจ้าจังขึ้นทางนี้มันง่ายเนาะ กำลังสิป้อนยาลูกพอดีลูกค้ามาพี่น้องสาวลอย
สบายดีจ้าพี่น้อง
<laughs> มากับไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวมาขี้ฝุ่น
จะแม่นว่าขี้พูด
ทางดีแหละก็เจ้าอันเที่ยวหลายแล้วก็ขี้ฝุ่น
เจ้าไข่จักมื้อละลิงหึ
3-4 มื้อนี่แหละเด้
มันอากาศเปลี่ยนเนาะ
อากาศเปลี่ยน
จะเป็นว่าลม
ลมหนาวสิหนาวฮอดปีใหม่พู้นบ่จักเนาะเดือน3พู้นบ่จัก
เจ้าคือเพิ่นออกมาลิเดียวนี่หึ
บ่มีผู้ไปส่งเบิ่น ไปนานำแม่ใหญ่หลายแล้วเป็นหวัด
ออกไปนามันลมดีนี่นะ
ได้เปลี่ยนคลินิกเมื่อวานก็ไปเอายาคลินิกกูจั่งได้อั่น
เออ
ทางเบิ่งสิเซาหรือบ่เซา
หมออันนั้นน่ะบ่หมอแวน
บ่คลินิกผู้หญิงหั้นเดะเฮ้ย
อืม
เป็นคลินิกผู้หญิง
ลูกตรวจคะแนนหน่อยค่ะยามเช้า
แม่น อยากไปทางใด
ไปสิออกนะ
อืม เออ มิงมาอยู่ ว่าอยากถามเรื่องอัน
มา
ใช้บัญชีนี่นะ อยากถามเพิ่น
ไม่สวย
สวยบ่
จะสิออกไปบ่
จั่งว่าทางเบิ่ง ทางเบิ่งคันว่ามา ใช้บ่เป็น เปิดมาแล้วบัญชีนะ
อืม บัญชีใส่ในนี้นี่
อืม
ลงมาสวยพุ่น เอาคือมันเลยเด้อ ถูกเอาหวาน
จะเล่น จะเล่น จะเล่นห้าง
อยากปล่อยป่าอยู่บ่ในนี้
จะเล่นห้าง
นี่นะ ปล่อยก็สิจักถุงแต่เฮิงแล้ว
น้ำมันใสคักเนาะ
อืม มันไหลลงคุมื้อเด้
น้ำบ่บกก่อนก็ก่อน
ย้านแต่มันล้น ขนาดเขาเจ้าจูบใส่เขามันก็ยังบ่กี่มื้อมันก็เต็ม
พอเห็นหน้าแซงมาแล้วไอ้เดียว
ก็ได้อัน
คอยมาดูเนาะ
บ่มีอันหัวงัวใด
เนาะเอางัว
บ่ได้อยู่ได้อันแนวซอดส่ำนี้นะ
เออ เขามันป่งอันนั้นแหละ
อืม ได้แล้ว ใจ ใจเด้อน้องลอย
ออกลิ้นหน้าปะ
ไปบ่ หึ
แห้งกับบ่สบายเฉย
<laughs> พอดีแหละเนาะ ลมไปอยู่กลางทุ่งแห่งลม
ๆมาจะซื้อ
เศร้าลิเศร้าอัน เอาเพิ่นมาแต่สื่อหยัง เศร้าเป็นหวัดจังไปหาเหมยวันอาทิตย์วันเสาร์
มาเป็นน้ำเมยเด้อ
โดย เป็นน้ำธรรมคิดฮอดบ่ธรรม
เมื่อก่อนเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
นั่งลง
กินยานั่งลง
ลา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 
อืมอุ้ยหนาว <laughs> ให้หนาวจังเศร้าไปหาเหมยเนาะ ให้เศร้าไข่จังไปหาเหมยเนาะเศร้าไข่ไว้เด้อ เศร้าไข่ไว้เด้อ
แม่ แม่คันไม่ส่งให้
โดยแม่สิไปส่งให้คันเจ้าเศร้าไข่ ถ้าลิงเศร้าไข่แม่สิไปส่งให้ เศร้าไข่ไว้เด้อหาเหมยเด้อ
ยังนี่
หึ
หมวย
เหมยเหมยบ่ได้มา เหมยบ่ได้มากินยากินยากินยาจั่งเซาไข้
หมวยสองคนเฮา
สองคนเฮา คิดฮอดอยู่เหมย หึ
คำมันมีบ่
ไอ้ทำคิดฮอดอยู่ไอ้ทำ
ยังไง
ยาเฮ้ย
อย่าไป
ไว้ไว้ยก ไว้มันสิเหี่ย เอากินดีๆมันสิเหี่ยคันอยากเซาน่ะไปหาเหมย ไว้ไว้ยกสุดบัดเดียวไว้ไว้ ไปหาเหมยได บ่ได้ไปหาเหมยเด้ซะ มันลม
ชม
สมเออกินบัดเดียวนี่กินจั่งกินน้ำนี่ ไว้ไว้
อยากกินน้ำ
กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นเอา อ่ะกินจั่งไปหาเออเหมยหาไอ้ทำหาไอ้แฝด ซกสูดไว้ไว้ยก เอาไว้มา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  มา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  โอ๊ย เหี่ยมาแล้วนี่
ฮะ
เหี่ยมัน เดี๋ยวว่ามันสิเหี่ยสิเสือนี่นะ
เอ๊ะ ชุบ
อ่ะกินมันหมดคำเดียวเนี่ยสุดบาทเดียวคันอยากไปหาเออเหมย
อิ่มแล้ว
ไปหาเออทำไดอะไอ้ทำได
อิ่มแล้ว
อ่ะกินมันหมดนี่ไว้ไว้คำเดียวนี่ไว้ เอาลูกเขามานี่เอาไว้ ไว้ลูกไว้ไว้ไว้
แห้งที่หลานะ หลามือ
สิได้ไปหาเออเหมยไว้อยู่บ่คะแนวนี้
แห้งที่หลามือ
โอ้ยเอากิน
ที่หลา ไป มวยไปหน้า นั่ง
สุด กินไหมเก่งๆโอ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่ง คนเก่งโอ้เก่งหมดแล้วป้าลุงเอ้ยหมดแล้วลิงเก่งเก่งเก่ง อ่ะกินน้ำ กินน้ำไหม
น้ำ น้ำไป
กินน้ำอุ่นนี่
น้ำอุ่น
นี่น้ำอุ่นนี่ เซาไรเดอร์ไปหาไอ้ทำกับเอ้ยเมยเด้อ หาไอ้แฝดเด้อซีมอนคอนไซเด้อ
มันใช้
ซีมอนคอนไซ
มันใช้สองอัน
สองอันและอ้ายเป็นแฝดกันค่ะ เก่ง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 อ่ะยังบ่หมดนี่ อ่ะ
อิ่มบ่
ยังไงเดี๋ยวยังเดี๋ยวอ๋อไปหาเอ้ยเมยได หาเอ้ยเมยได
ห้าม
หาเมยก็กินยาหลายๆจั่งได้เซา
อาจิ้ม
เซาไวๆน่ะ
ยัง น่ากินไหน
ฮะ
หนูกิน
บ่กินได้ซิๆเซาลูก
เนาะ
กินซะไว้จั่งเซาไปหาเหมย ไว้ไว้
โอ้
ไว้ไว้ เอา ได้สิได้เซาซะลูก
เจ็บท้อง
หาเหมยได้
เจ็บท้อง
หาเหมยได้
เจ็บท้อง
เจ็บท้องหยัง
เจ็บท้องอัน
เจ็บท้องอันนี้ เจ็บท้อง
เจ็บท้อง เจ็บท้อง
แน่นท้อง <laughs> กินยาหลายแน่นท้อง <laughs> อันจอกเดียวนี่ไหม จอกเดียวลูก
แม่อยากนอน
เอออยากนอนกินแล้วนี่จังนอนนี่ ไว้คันอยากไปหาเออเมยน่ะ
แม่
เอามามามาแม่ปลาลุงเบิ่งได้ไว้ไว้เอาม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 าโอ้ยงอแงล่ะพี่น้องบัดนี้ อะจอกเดียวนี่ไว้มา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  ไปหาเออเมยได้ แม่ อย่าเห่อะอย่าเห่อะขึ้น ไปหาไอ้ทำหาไอ้เมยไว้ไว้ เอาไว้ไว้บ่ได้เศร้าได้ส่ำนี่ ไว้ไว้ ไว้ลูกคนเก่งไว้ นี่กินองุ่นเนี่ยกินองุ่นอะ กินองุ่นนี่ กินองุ่นจะกินยาเนาะ เอากิน
กินยาไหม
กิน
เนี่ย ใจหงสีขาวนะ
โดย เอากินจะกินยาไหม
มาสีมือดิ
เอากินยาบัดนี้ เช้าเรียนเลยกินยา
แบบให้ยิงกิน
โดยเอาไปฝากอาเมยเนาะฝากอาเมยกลายเป็นทำเนาะ
ฝากเงิน
โดยเอากินบัดนี้
อีกนะ
อิ่มก็กินจอกเดียวนี่ ไว้ไว้ไว้ ไปส่งให้แม่ใหญ่ได้สะ
อยากนอน
อยากนอนก็กินก้อนจอกเดียวนี่จะแม่ไปส่งให้แม่ใหญ่ได้ใช่ไหม อะไรคนเก่งไว้ไหม งอแงแล้วพี่น้อง <laughs> งอแงแล้ว ลิงงอแงแล้วสิได้เศร้าบัดนี้ฮะ เอาไว้ไว้ไว้ ส่งให้แม่ใหญ่เด้อได้โทรให้แม่ใหญ่มาเอาเด้อ หึ
อยากไปไหม
อยากไปเมยอยากไปเมยก็กินนี่กินนี่กินให้มันเมยจังไปเมยกิน โอ้กินมัดอึบอึบอึบ เก่งพี่น้องอยากไปหาเมยแฮงเศร้าไวๆเด้อจังไปหาเมยเด้อ เห็นเยอะ ฮะ
พอแล้วเลย
พอแล้วหมดแล้ว
พอแล้ว
โดยกินน้ำกินน้ำมัน
กินนะให้นะ สาวใส่เจนแต่นะ
เออจิแม่ใส่ให้อ่ะกินน้ำอ่ะ เยี่ยม แพงเด้ <laughs> แพงเด้กินองุ่น
ชมได้กะ
กินองุ่น เซาไวๆเด้อ จั่งไปหาเหมยเด้อ เด้อลูกหล่าเด้อ เด้อลูกหล่า อีแพงเด้อ แพงเด้ เซาไวๆเด้อ ไปหาเหมยเด้อ
นมหอยเหมย
ไปหาเอื้อยเหมย
งมหอยเหมย
งมหอย เอื้อยเหมยพาไปงมหอยบ่ โอ้ เซาไวๆ คันอยากไป
งมหอยตุ
เออ โดย โดย โดย
งมหอยตุ
งมหอยตุ
งมหอยตุมือ งมหอยตุ
โดย
งม
แพงเด้ คนเก่งนี่ คนเก่งนี่แพงเด้ แพงเด้
เ
ออ แพงเด้ แพงเด้ คนเก่งนี่ ตอนเที่ยงกินอีกเนาะ ฟังๆ แม่สิเว้านี่ ตอนเที่ยงนี่กินยาอีกเนาะ จั่งเซาไวเนาะ ตอนเที่ยงนี่กินยาอีกเนาะ จั่งเซาไวเนาะ หก
หก
เจ็ด
แปด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10 10 เย้ เก่งๆ ตบมือ ตบมือ เก่งๆ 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 เก่ง เซาไวๆ จั่งได้ไปโรงเรียน อยากไปหาเอื้อยเหมยแฮง กินยาหมดเลย เก่ง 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 มาฮอดนี่แม่น้องหลิงก็ขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องหลิงแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่เฮาสองคนแหน่เด้อพี่น้อง
อยากนอน
โอ้ อยากนอน แม่สิให้นอน นอน นอน เป็นกำลังใจให้หลิงๆ นี่เด้อพี่น้อง ให้เซาไวๆ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
บ๊ายบาย บ๊ายบายลุง บาย แพงเด้อ
แพงเด้อ
บาย